ชาดา สวัสดีค่ะ วันนี้นะเราจะพาไปคาเฟ่กันนะคะ ก็คือตอนนี้เราอยู่หน้าลาดพร้าว101ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ จะพาไปคาเฟ่ค่ะ ไปกันเลยทาดาตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ลาดพร้าว101แยก 26 ค่ะ เดินทางมาที่หน้าลาดพร้าว101แยก 26 นะคะ เราสามารถได้ด้วยรถแดงกับวินมอไซค์ค่ะ วินมอไซค์ราคาประมาณ 15-20 บาทนะคะ ส่วนรถแดง 8 บาทค่ะ มานะคะ ถ้ามาด้วยรถแดงนะคะ ก็จะลงตรงตึกตรงนี้นะคะ สีฟ้าฟ้าๆนั่นแหละค่ะ แล้วก็นะคะหันมาทางนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลสัตว์ค่ะ นะคะหน้าซอยจะมีแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูคาเฟ่กันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน F2000 Cafe ค่ะ ไปดูข้างในกัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน Underback Cafe ค่ะ ร้านนี้นะคะจะอยู่ข้างร้านขายอาหารสุนัขค่ะ ถ้ามาจากทาง101นะคะ ให้ดูตรงไฟแดงตรงนั้นเลยค่ะ เยื้องกับโรงเรียนมัธยมวัดบึงทองหลางนะคะ เข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
ค่ะหลังจากเราไปชมมาทั้งสองคาเฟ่แล้วนะคะ เราจะพูดถึงเรื่องบรรยากาศและราคาในร้านกันค่ะ คาเฟ่แรกนะคะ ราคานะคะจะเริ่มต้นที่ 50 บาทถึง 70 บาทค่ะ ราคาถือว่าเป็นราคาที่เด็กนักเรียนหรือว่าผู้ใหญ่วัยกลางคนจับต้องได้นะคะ ไม่ได้แพงมากแล้วก็ไม่ได้ถูกมากจนเกินไปนะคะ ส่วนเรื่องบรรยากาศนะคะ ในร้านเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบค่ะ แล้วก็ออกแนวมินิมอลสไตล์น่ารักน่ารักเหมาะสำหรับสาวคาเฟ่ที่ชอบไปถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำติชมของคาเฟ่ที่สองกันเลยค่ะ
คาเฟ่ร้านที่2นะคะ จะเป็นคาเฟ่แนว dark dark ค่ะ สามารถนั่งทำงานได้นะคะ ที่ร้านจะชอบเปิดเพลงแบบเบาๆ สบายๆค่ะ ราคาจะเริ่มต้นที่ 50 บาทถึง 70 บาทค่ะ
จบการแนะนำคาเฟ่ในลาดพร้าว101เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ